สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่านณรงค์ครับ ภักดีแก้วนะครับ อ่าเป็นมือหมากมหาลัยครับนะครับ เป็นหมากสีแดงครับเปิดเปิดรูปอะไรกันเนี่ยอ่ะ เป็นเบี้ยคู่กลางครับอ้าวไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าโยงขวาแล้วกันครับนะครับ ม้าโยงขวาปะทะเบี้ยคู่กลางแต่ม้าของสี คู่ต่อสู้เนี่ย แปลกๆนะครับ เสริมโคนขึ้นไป ม้ามาแล้วหนึ่งตัว อีกตัวจะขึ้นฝั่งไหนเนี่ย ขยับขุนมาครับ ตั้งใจจะนำขุนมาเก็บทางด้านปีกซ้ายครับก็ สไตล์ไก่เก้าฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสู้กับเบี้ยคู่กลาง นะครับ ก็มาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะ แปรขบวนยังไงนะครับ เพราะว่าขึ้นขุนมาบังตาม้าตัวเองถ้าเป็นม้าเทียมก็ไม่ได้อ่ะเปิดเลยครับเปิดเบี้ย แบบนี้ต้องการเล่นม้าโยงขวา <coughs> อ่ะกินตัดเข้าไปครับนะครับเบี้ยสามตัวก็กินตัดตรงกลางให้เป็นเบี้ยแหว่งนะครับ เบี้ยฟันหลอครับเบี้ยฟันหลอ ดันเบี้ยไล่โคไล่ม้าขึ้นไปนะครับ ม้าหนีกลับไปแล้วนะครับ หนีกลับไปแล้วก็ปูขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้เป็นม้ามังกรครับสลับร่างเป็นม้ามังกรครับสีแดงครับ นะครับ เอากลับมาเป็นม้าสลับอีกจะดันโคนขึ้นมา อ่ะเก็บขุนครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้พิ้วเหลือเกินนะครับพอได้เดินแล้วพิ้วจริงๆเอาเรือมาประกบคู่ทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับ อืมอ่ะทิ่มสูงไปครับนะครับคู่ต่อสู้โอ้โหเอาเบี้ยนอกกินในทันทีครับ อ่า ตามตำราคือเราเอานอกกินในนะครับแต่ตำแหน่งนี้เรายอมเสียในเพื่อเราจะได้แท่นเห็นไหมครับ ได้แท่นโคนมายืนโก้โก้ครับไล่ม้าไปหนึ่งที ม้าถอยกลับแต่แท่นนี้ยังไม่ถาวรนะครับเพราะว่าเขาสามารถนำโคนเนี่ยไหลมาได้มาหาโคนมาแลกกันได้จังหวะนี้ก็เลยตัดสินใจยกม้าขึ้นไป อ่าคู่ต่อสู้กินครับโอเคเลยนะครับเราได้แท่น แท่นโคนถาวรนะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามจะบุกมาทางด้านปีกขวาเราบ้างอ่ะทีมเบียร์ริมสกัดไว้ก่อนครับนะครับ เอาเรือมาอีกลำหนึ่งมาจับกินโคนก็นำขุนขึ้นไปผูก ซ้อนเรือหรือเปล่าซ้อนเรือจริงๆนะครับ ซ้อนเรือแบบนี้ก็หาตำแหน่งให้แก่ม้าใหม่ครับม้า ม้าของเราอยู่ในตำแหน่งที่หมดหน้าที่แล้วนะครับคู่ต่อสู้ยันเบี้ยโอเค ดันโคนขึ้นไป ป้องกันม้าของสีแดงมาลงบ่อนะครับ อ้าวหมุนม้าจริงๆครับอ่ะ เราก็หมุนม้าบ้างนะครับ จะนำม้ามายืนในตำแหน่งของที่ ข้อควายสามนะครับนะครับ ไล่เรือด้วยแล้วก็คุมบ่อนะครับ จังหวะนี้ก็ ขยับม้าครับ ขยับม้ามา คู่ต่อสู้รู้ทันถอยเรือกลับไปก่อนเราก็เดินม้าขึ้นไปตามระเบียบระบบนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไป นะครับม้าเราก็สามารถผูกเบี้ยทั้งสองตัวแล้วก็ สามารถส่งนะครับ ส่งโคนขึ้นไปได้นะครับ คู่ต่อสู้จะระเบิดเบี้ยทางด้านปีก ขวาของเราละ เบี้ยในขึ้นมา กินกินกิน ก็ไม่มีอะไรนะครับยกม้าขึ้นไปครับจับโคนเล่นๆก่อน ดึงขางเกงไว้หน่อยหนึ่ง ถอยโคน ระวังให้ดีนะครับอย่าอย่านำโคนมาไล่ ม้าครับม้าผมสามารถเอาไป ลุกนะครับจังหวะนี้โยนเม็ดขึ้นไปเลยดีกว่าเราต้องการเบี้ยคู่ครับ นะครับ เราต้องการเบี้ยคู่ คู่ต่อสู้นำโคนมาไล่ม้าจริงๆนะฮะ ไปครับปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกลุกกินเรือนะครับ ก็ม้าแลกเรือครับนะครับเรามีเรือแต่คู่ต่อสู้มีม้านะครับ อ่าขยับ ขยับเรือมาจับเบี้ยก่อน จมพยายามโจมตีจุดอ่อนครับ เอาเรือขึ้นไป แล้วเรา จับกินเบี้ยเข้ามาผูก ขึ้นไปก่อนครับ เอาม้าผูกก็มากดขุนครับ กดขุน ทำให้แม่ทัพของสีแดงต้องว้าวุ่นไม่ว้าวุ่นไม่หนีนะครับไม่หือไม่เออไม่หนีก็ขยับโคนมานะครับ ให้บางๆหน่อยครับหน้าขุน ดูซิจะลด จะ เกรงกลัวกันบ้างหรือเปล่านะครับ นะครับ ถ้าไม่เกรงกลัวก็หยุดไม่กลัวจริงๆครับอ๋อขยับมาเพื่อจะหลบขุน โอเคครับเราก็เสริมโคนขึ้นไป นะครับ ระเบิดเลยไหม ปักกินกินกิน โยนโคน นะครับเราสามารถโยนได้อยู่ดีไหม นะครับถ้าอ่านหมากไม่ขาดก็จะทำให้เราเสียนะครับ จังหวะนี้เอาโคนไปแลกโคนดีกว่า เบี้ยเราสวยๆนะครับ คู่ต่อสู้ไม่เอาก็กินควบเข้าไปครับ เราจะไหลโคนไปอีกหนึ่งตัวครับนะครับ อ่ะลุกไปก่อนครับกินลุกไปก่อน นะครับแล้วก็กลับมาที่เดิมตีหัวแล้วเข้าบ้านครับนะครับ ตีหัวแล้วเข้าบ้านครับ คู่ต่อสู้ไม่ให้กินเบี้ยครับห่วงอยู่ก็ ไหลโคนไหลโคนขึ้นไปครับ นำโคนกลับมานะครับตั้งรับนะครับสีแดงนะครับนำโคนกลับมาตั้งแล้วก็บุกขึ้นไปอีกนะครับ จังหวะนี้ ทิมไล่เบี้ยเลยไหม ครับ ขุนยังอยู่ตากดนะครับนะครับทิมไล่เบี้ยดีที่สุดครับ ไอ้ไล่เม็ดนะครับไล่เม็ดขอขอประทานอภัยครับ คู่ต่อสู้ยังอยู่ที่เดิมไหมยังอยู่ครับขุนไม่หนีนะไม่หือไม่อือไม่หนีนะครับ เปิดลุกขนาดนี้คงต้องไปแล้วครับ นะครับอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกถอยไปแล้วนะครับ โอ้โหใจถึงพึ่งได้จริงๆนะครับคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้านะครับท่านณรงค์ครับ ถ้าเราหงาย ม้ากับโคนของคู่ต่อสู้ก็มาได้ครับขึ้นได้ง่ายอ่ะ ต่อโคนไปอีกครับนะครับ ตัวป้องกันขุนนะครับของสีแดงก็คือโคนตอนนี้ก็เราก็ใช้วิธีนะครับ แลกตัวออกให้หมดครับนะครับเบี้ยเราจะวิ่งไปไล่กินเบี้ยฟรีนะครับโดนหงายลุกอ้าว ลอยเบี้ยแบบนี้อย่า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 เห็นแก่กินนะครับเมื่อกี้ถ้ากินไปโดนลุกคาดกินเรือนะครับ คู่ต่อสู้ก็นำเลย มาจับเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ไม่ธรรมดาครับวางศอกไว้เหมือนกันนะครับ อ่ะรุกก็ไปก่อนครับปักก็ไปหนึ่งดอกครับป้องกันตา รุกนะครับ คู่ต่อสู้มาติดก็หงายถอยกลับมาเปิด ถอยกลับมาก่อนนะครับยังไม่ได้เปิดลุกครับยังไม่ได้กด คู่ต่อสู้ขยับเรือ ต้องผูกเบี้ยไว้นะนะครับถ้าเรือออกมาเนี่ยกินเบี้ยฟรีนะอ่ะลุกเข้าไปก็ปักอีกหนึ่งดอกครับ ปักเข้าไปปักเข้าไปถอยครับอ้าวอยู่คลอง อยู่แถวแปดแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ นะครับ ขยับเบี้ยไปแล้วก็นำเรือไปซ้อนนะครับ เรือคลองเจ็ดสองลำนะครับ ก็มาดูกันครับว่า จะรอดพ้นหรือเปล่านะครับสีแดงนะครับขยับขุนเล่นนะครับ ก็เอาไงดี นำเบี้ยขึ้นไป คู่ต่อสู้จะขึ้นมาตากดหรือเปล่าครับ นำม้ามาก็กินเบี้ยเข้าไป เอาเรือลุก ยังไม่จนครับ โดนลุกครับ โดนลุกก็กินไปเลยนะครับ โดนรุกอีกครับคู่ต่อสู้พยายามก่อกวนเราจะเอา ขุนนะครับมุดขึ้นไปหาขุนแม่ทัพของฝ่ายตรงข้ามครับนาคมุดบาดาลนะครับไปครับ มุดขึ้นไปเรื่อยๆครับ นะครับไปถึงหน้าขุนเมื่อไหร่นะครับ แล้วรู้กันนะครับคู่ต่อสู้หมุนมายกม้าไปไหนเอ่ยนะครับ อ่ะไม่มีอะไรครับไปครับดันขึ้นไปมุดขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ สองทีลุกจนนะครับนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับปักเข้าไปหนึ่งดอกครับ ปักเข้าไปสามที่ครับไม่ได้สองที่ครับนะครับ แล้วเราก็ลุกกินเรือนะครับ จนในตำแหน่งนี้ครับนะครับ จนสวยงามนะครับ ปักเข้าไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอ่าแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทาง TikTok ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ